เช้าที่สดใส สดใสมั้ง วัด แล้วมันเก็บอะไรไงวะน่ะ แล้วมันเหลือไว้ อะไรวะ ก็ กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับผม ต้อนรับเข้าสู่ช่องไฮนะครับ วันนี้อยู่กับ เกมเดิมเกมเก่า Farming Simulator นะครับผม ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอสัก5ไลค์ถึงไหมเนี่ย ไม่รู้นะครับผมก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับ อยากถามอะไรให้ทำคลิปแนวไหนสอนอะไรหรือยังไงก็คอมเมนต์มาครับ ผมจะไปศึกษาแล้วก็จะมาทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็ เต็มแล้วก็มีคอมเมนต์นะครับ2คอมเมนต์จะมาตอบเนาะก็คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่า ถ้าเราซื้อรถรถจะไปอยู่ที่ไหนนี่เลยครับ กดตรงรูปรถนะครับที่มันจะมี นี่ครับกดไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอนะครับ ส่วนรถที่เราซื้อนะครับ นี่มันก็อยู่ตรงนี้ครับปั๊มน้ำมันด้านล่างนะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้เลย นะครับ ถ้าท่านผู้ชมยังขับ ยังไม่รู้ว่าทางกลับบ้านแบบซื้อแล้วยังไม่รู้ว่ากลับบ้านยังไงก็กดตรงรูปแผนที่ด้านบนนะครับ ทางบนขวาด้านบนขวานะครับ ตรง3ขีดข้าง3ขีดกดเลยนะครับ นี่ครับสมมติ เราอยู่ไหน นี่ เราอยู่ตรงนี้ตรงไร่ เนี่ยมันจะมีลูกศรกระพริบอยู่นะครับ นี่สมมติตรงนี้นี่ไม่ได้สมมตินี่คือเราครับมันจะเป็นลูกศรกระพริบถ้าเราซื้อรถนี่มันก็จะอยู่ตรงปั๊มน้ำมันนี่นะครับ ตรงจุดสีฟ้านี่นะครับผม นี่ส่วนรถเราอยู่แถวเนี้ยแถวแกเนี่ยมองขึ้นไปด้านบนเนี่ยกระพริบก็คอมเมนต์ที่2อันนี้ลืมตอบ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็คอมเมนต์ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับนี่โฆษณามาแล้วเดี๋ยว เราต้องไปเก็บก่อนเดี๋ยวมันจะตายนั่นเอง โอเคมา ฝากกดไลค์ไว้นั่นด้วยนะครับ มาดูคลิปเลย เดี๋ยวนะต้องเข้าทางไหน ผมต้องคุมมุมสูงอะไม่งั้นแบบ ความกาก เดี๋ยวนะนึกว่าทางนี้ทางนู้นนี่ว่า ได้บอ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  โอเค73 74 75 76 77ได้มาประมาณ 6% นะครับ ก็เยอะตอนแรกมัน71ใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องตรงนี้ก็ทิ้งปล่อยมันตายไปเลยนะครับ ช่างมัน ได้กี่เนาะ โอเค 84% ก็ยังเหลืออีก 1 ไร่นะครับ ที่เราต้องไปเก็บ ผมไม่รู้ว่ามันจะตายไหมนะ ต้องกดดูแผนที่ จะรู้ว่าจะตายได้ไง คือถ้าเหลืองเข้มเกินก็จะตายเนี่ยครับ อย่างที่จะตายเนี่ยมันจะเป็นสีเทาอย่างนี้นะครับ นี่สีเทา อย่างนี้เลย คือมันตายนั่นเองครับ เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย เผลอไปกดให้มันหยุดทำงานซะงั้น ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องบ่าว ขับมานี่ไปหน้าน้อง เออ นี่ก็แล้วแต่ เดี๋ยวค่อยวนกลับมาเองละมั้ง มั้งนะ ยิ่งกับปวดหัวกับพวกนี้อยู่ ไม่รู้ขับรถอะไรมั้ง ขับรถอะไร รถไถ ปัดโธ่ เล่นมุกกับใครวะเนี่ย ไป เก็บต่อ โฆษณาก็มาแล้วครับ เมื่อกี้ผมก็ดูไปคลิปหนึ่งแล้ว นะครับผมได้มาอีก 25,000 ฟาร์มไม่ต้องทำก็ได้ เน้นดูโฆษณานะครับผม ก็เมื่อกี้ทำอะไรเนี่ย ก็ต้องเอามาไถนะครับ สำหรับส่วนนี้ แล้วก็ไร่นี้นะครับที่มันตายไปนะครับ แล้วเครื่องเราอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง เครื่องสีฟ้า ก็จะมืดอีกแล้ว เนี่ย นี่ก็จะเป็นเครื่องเก็บที่เราซื้อมาอีกหนึ่งเครื่องนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้ ไป let's go แล้วก็จะปล่อยบอทมันทำไปนะครับ โอเค เรามีหน้าที่แค่เลี้ยวมาเข้าปากทางให้มันทำ นี่ แล้วก็ดูนี่เลย ใหญ่มาก คาดเหรอครับ ใช่ครับ อะไรวะ มันก็ไม่เรียกว่าคาดด้วย มันเรียกว่าอะไร ป่านนี้ไม่รู้เลย ก็จะทำการขับไปด้านหน้า ไปเก็บให้หมด อ้าว มันต้องคาดด้วยเหรอวะ ไม่รู้ โอเค ไปไร่นี้ก่อนนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะแบบ ผมนึกว่าแบบเราเก็บเสร็จแล้วปลูกได้ต่อ ที่ไหนได้ดูด่างเลยนะครับ โอเค ก็ไถไปเลย ไถต่อไปเลย อันนี้อะไรอีกเนี่ย อ๋อ กำลังทำงาน เพราะว่าต้องมาติดอันนี้เลย ต้องหารถมาออก เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเติมแล้วก็เอารถไถมาย้ายไอ้ตัวนี้ออกนะครับ ไม่งั้นติด 100% เชื่อผม Let's go ต่อไปเราก็จะเอาเปลี่ยนคันด้วย แล้วก็จะไปไถนะครับ ไปไถต่อกันเลย ขอไปล้างรถสักครู่ เดี๋ยวก็ไปล้างรถ ดูสภาพรถแป๊บหนึ่ง ไปทำการไปล้างรถนะครับ นี่ เราก็ต้องเอามาไถนี่นะครับ เนื่องจากมันตายไป ทำไมไม่สม่ำเสมอกันเลยวะ หรือมันตายแล้วมันล้ม ก็ไม่ใช่จะล้างรถแล้วก็ไปใช้งานพี่ ก็ล้าง แต่มันก็ต้องใช้งานเหมือนเดิมแหละ แต่ผมจะล้างเครื่องนี้ไปเฉยไง จะได้มาจอดเก็บไว้สวยๆงามๆนะครับ นะครับ นี่สะอาดวิบวับ เราก็จะเอามาจอดไว้ตรงนี้นะครับ ต้องขับเองช้าๆ ช้าๆ เดี๋ยวอนาคตได้ตัดต้นไม้นะครับ ไม่ต้องห่วง โอเค จอดไว้ เราก็ไปเอาตัวไถต่อนะครับ ซึ่งคันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวก่อน ขอเปลี่ยนไร่ก่อน โอเค ไร่นี้ต่อเลยน้อง ช่างมันนะครับ ถึงมันจะไม่ใช่แนวนี้ก็เถอะ ถ้าเอาแนวยาวมันน่าจะเสร็จเร็วกว่า ก็แนวนี้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับ มาแล้ว เหมือนว่าคันนี้แบบจะปัญหาเยอะกว่าเขานะครับ แบบมันเลี้ยวตีโค้งเยอะเกินไปอะคันนี้นะครับ โอเค เออ ลืม เราต้องไปเอาไอ้ตัวนั้นออก ไม่งั้นติด 100% ไป เต็มอีก โอ้โห เจริญพร เดี๋ยวขอไปเอาตัวนั้นออกก่อนนะ ตัวปลูกนะ เอาตัวปลูกออกก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเก็บผลผลิตนะครับ อ่าฮะ ตัวนี้ก็ยังไม่ล้างเลย ช่างมัน เดี๋ยวค่อยใช้ เดี๋ยวก็ใช้ โอเค เอาแล้ว แล้วก็เอารถบรรทุกมาต่อ ก็ทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะ รถพ่วง รถพ่วง รถบรรทุก เกิดอุบัติเหตุ ไม่ใช่อุบัติเหตุ กูทำเอง <laughs> ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่มันคือความตั้งใจ โอเค ปล่อยมันดิเพื่อน What? อ๋อ ต้องออกห่าง เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชม ตอนนี้ 100% เป็นที่เรียบร้อย เราเล่นไปกี่ part เองนะ ได้ 100% แล้ว เร็วจัดเลย ตอนนี้เราก็ได้บีทรูทมาเต็มหนึ่งคันรถแล้วนะครับ นั่นนะครับ แต่แม่ง มันเหมือนมันสำปะหลังมากเลยนะ ดูดิ เหมือนมันสำปะหลังเลย ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผม คลิปหน้าเราจะมาขายกัน เราจะดูว่าได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปขายนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาไถ เขาเรียกว่าอะไร ปัดนาเหรอ ปั่นนา ไม่รู้อะ คือศัพท์มันไม่เหมือนกันอะ ผมก็คนต่างจังหวัดเนาะ ไม่รู้ว่าแถวบ้านท่านผู้ชมแบบภาษาถิ่นเขาเรียกว่าอะไร ก็ถ้าพูดผิดไปอะไรขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับพันธุ์นี้นะครับผม ก็ไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาขายในพันธุ์หน้า ว่าจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับ นี่ดูเลย ตอนนี้ 12 นะครับ ด้วย พันธุ์หน้าจะได้กี่ ก็คลิปนี้มีแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ใครรู้คอมเมนต์ก็ตอบให้ด้วยครับ คลิปหน้าเป็นไร ไม่ต้องลุ้นหรอก ผมบอกเมื่อกี้แล้ว ก็บายบายจ้า